ส้มตำทะเลดองยั่วๆจ้า อืม หอมแขกค่ะ อร่อยมากทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินส้มตำทะเลดองค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับผักสดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดค่ะ แล้วก็จะมีถั่วพูค่ะ อันนี้ก็คือชอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของหอมแขกด้วยนะคะ และทะเลดองที่ไอเอามากินในวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นของแบรนด์โคเรียดองนะคะ คือกินตอนไหนก็อร่อยค่ะทุกคนค่ะ แนะนำเลยค่ะแบรนด์นี้ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า อืม อร่อยมากทุกคน คือแบบกลมกล่อมมาก ทะเลดองของเขาก็คือแบบ ใช้วัตถุดิบแบบเกรดพรีเมียมค่ะ อย่างเช่นแซลมอน เป็นของนอร์เวย์นะคะ อร่อย อืม สำหรับกุ้งก็ ตัวพอดีคำค่ะ แซ่บคักค่ะ แซ่บคักแซ่บแหง อืม ได้กินผักแล้วฟิน อืม กุ้งนุ่มเด้งมาก ให้ทุกคนดูความแซลมอนค่ะ ลายสวย อร่อย จิ้มกับน้ำส้มตำ อืม กินส้มตำมีผักเยอะๆนี่มันอร่อยเนาะทุกคน อืม อืม เริ่มเผ็ดแล้วค่ะแต่อร่อย อืม อร่อย อร่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนขาชอบกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับใครที่อยากให้ไอซ์ทำคลิปกินเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์บอกไอซ์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย